ลอยเด่นละอยู่บนนภา คิดถึงวาสนา ไร้คู่เสน่หาโออานิจจาชะตาคนจนโออานิจจาชะตาคนจน ดูนั่งดูหำเนน
ไม่
ลอยเด่นละอยู่บนศาลา
เออ
ดูนั่งดูนั่งมาโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนนโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนน
โอ้ จังไหนจังว่าจังสัน
มาจังจันละเท่าเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้ เอาตกมาปีนี้กูมาเฉาแห้งคักแท้
เอา ยังวะเอาก่อนอื่นก่อนไก่กระเทยซ่านเราขอคารวะกระเทยกุดลั่งค่ะ
กระเทยท่านเราขอคารวะกระเทยกุดลังนะคะ โอ้ยมาหากินทิ้นเพิ่นก็ขออนุญาตเข้าพื้นที่มาเด้อพี่น้องมาทำบุญร่วมกันเด้
เออเอาป้าดพี่น้องกุดลั่งคือมาหลายเถอะนาง
อ เอาหลายแต่มื้อนี้งานฟรี
แม่นอยู่ละข้าเสียเงินเดี๋ยวน้อง
คันเสียเงินก็นอนสี่กันอยู่เฮียนเฉยแล้ว
เอานางเฮาถ่าใส่บาทก่อน
มาเฒ่าเอ้
เอ้ยเป็นจังสี่ละ
ยเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญบุญบุญ
เอา เฒ่าแก่แล้วมันก็บ่มุมวัดมุมว่าดอกเขานี่ล่ะเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม้ผ้ากลาง
เออ เออ เอ้ยธรรมดาละเฒ่าเอ้ยเพิ่นก็ยังว่าเลยวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยต้องมีวัดอย่างนี้ใส
เอามีมึง
บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็ไว้ใจ ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง
ไม่อายุซ้ำกันมึงมาเถ่าก่อนกูเถอีนี่
ขนาดเผาเอ้ยนี่เฮาคือกันเขายังว่าอันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย
เออ โอ้คือว่าคือเดี๋ยวนะคะ
บุรุษไม่มีศีลก็สิ้นสี พระภิกษุสามเณรไม่มีศีลก็สิ้นดี ทั้งแม่ชีไม่มีศีลก็สิ้นงาม
โอ้
โอ้ยกูสิได้กินข้าวไหมวะเนาะกูว่าเถ่าแห้งแต่เนาะ
มึง เป็นตาได้ฮอดขีดสามารถบ่มึงว่า
มาเด้อใส่บาตรเท่าหนูเท่ามีเท่าแดงเท่าจ้อยนั่นมุเจ้าหนึ่งข่าวแล้วละไป
อายุนี่ละ
มาเด้
หาหมองนั่งตอดแตงหมองนั่งเข้าไว้
อหิมาใส่บาตรพากันมาท่านเด้อผู้มีศรัทธาหน่อยกับท่านได้แต่ว่าบ่ให้ต่ำก็ลอยบ่ให้หน่อยก็พันเด้ อย่างมาไว้ในอีห่านั่น
โอ้ยกูก็ย่างไปอยู่นี่ไง
บอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงใส่บาตรจักเทียนี่ บาตรมาใส่จักเทียมึงก็สิตะกูนี่สิค้ำวัดค้ำว่านั่นคันกูบ่ค้ำวัดค้ำว่าพระมันสิได้สิแตก
เออ มาเด้อเท้า
บาตรที่เท้ามื้อนี้จะประมาตะหึงหาโมหาฝูงสิครบบ่มี
มาใช้บาท
เอา เฮาก็คือว่าแม่โตมาแล้วเฮาเลยบ่ได้ท่า
เฮ้ย เขายำยากระเจียกูต้องคำวัดคำว่าเดี๋ยวนี้
เอา
คันกูว่าคำพระมาสิได้เจ็ดแตก
โอ้ย คำน้ำกันนะมาแล้วก็หาหมองนั่งเยอะสุขความนั่นความนี้
เต่าพ่วงมาคือหมาฝรั่งเถอะมือเนี่ย
มาเท้า นั่งหมองเก่าแล้วเคยใส่ได้ห
เอา นั่งมองไผมองมันเด้อ
ลวงพ่อเพิ่นจังสิจื้อหน้าได้
อัน
ที่ใครที่มันนะคะ
นี้ อันเท่าพ่วงอย่ามาอันทางพี่เด้อข่อยสินั่งก้อนหมูข่อยจังได้บุญก้อนหมู เอาแม่
นั่งใส่กับสิได้คือกันตัวแถวนี้ไหมล่ะ
แม่มึง
นั่งชุดไทยดอก
ขี่ไก่บ้านไผละขี่ไก่โปตัวนี้ยับไปแน่เท่า
บุญจังขอนจังกูผู้เดียวนั่งแม่มันผิดละ
โอ้ ย น้ำได้หอดนั่นหนาวกะหนาวเนาะมือนี้เนาะค่ะ
อันเท่ามอนเอ้ย
ค่ะ
อันน้องพอเพิ่นมาง่ายบ่เฮียนเจ้าอยู่ไกลวัด
ไม่หยังก่อ
หลวงพ่อมาง่ายบ่
อันมาบินบาทนี่ตี้
เออ
ว้ายมันมาสิมาง่าย
หือ
เออตื่นสวยคือสิตายห้านี่ เมื่อใดเบิ่งแต่ฟุตบอล
จะได้เจ้าว่าจังซั่น
เฮ้ยข่อยบ่อยากเว้าดอกเขาเอ้ยเงี้ยนข่อยอยู่ใกล้วัดเว้าก็สิเว้าบาปบุญบาปสาธุอย่าว่าบาปเด้อข่อยสิเว้าพื้นสู่ฟังเฮ้ย
เอาหลวงพ่อคือเป็นจังซั่น
ย่างเร็วๆหน่อยย่างมันสิบ่ทัน
ข่อยไปขอเขาแหงกับบักมี่สุกก็บ่ให้ข่อยแพงหลาย
คือเป็นจังซั่น
โอ้
เป็นจังซั่นล่ะเนาะค่ะ
หลวงพ่อกึมมันสิ้
เฮ ยว่าข่อยไปลักเอาถ้วยวัดข่อยแห้งอยากอายไทบ้านบาทนี่
บ่
มีมึง
หลวงพ่อเด็ก
ใจเนี่ยน้อยไปค้นเอาถ้วยวัดอยู่บ้านข่อยได้ตั้งบักสองเข่ง
เจ้ามา
แต่ว่าอยากข่อยอยากอายคนเว้าเรื่องสังฆทานนะนะข่อยเห็นอยากเห็นหมู่เจ้าไปเห็นกับหูกับตา
เจ้า
มาฟังซะก่อนอย่าฟ้าวไปสังฆทานอยู่วัดนั่นคนท่านไปหลายๆเจ้าอยากหูบ่ว่าอยู่ไสน่ะนะ โอ้ยเอาไปให้เมียน้อยขายต่อข่อยบ่อยากว่าดอกข่อยเห็นเจ้าอยากไปเห็นกับหูกับตากับ อันมาย่ามใดนอกข้าหน่อย
อันผู้ขาบ่ได้เว้าแล้วผู้ขาฟัง
ไม่หยัง
โอ้ย
ซื่อๆ
มาอยากอายแต่
ไม่หยังคือว่าครูวัดคือว่าครูวัด
อันม่อนเด้อค่ะอันผู้ข้าสิใจที่หลังผู้ดอก อันใจก่อนกูโดดพ่วง
เอาคือบ่ใจก่อน
อันหลวงพ่อ
เฮ้ยเว้น
ก็บอกค่อยเนี่ย
อันไหนแม่อ๋อ
อันนี้ม่อนแน่ค่ะหน่อย
เออ
ซาแน่เด้อเจ้าค่ะผู้เฒ่าเฒ่าเฒ่าโถโถดอก
ธรรมดาละไม่ออกพ่วงเท่าซ่ากัน
กะมีแต่ฉันเนี่ยแหละค่ะหลวงพ่อคำวัดคำว่านั่นคันฉันบ่คำวัดคำว่าพระมาสิได้ชิดแตกค่ะหลวงพ่อ
เออ ห่วยไม่ต่างว่าใช่เนาะ
หลวงพ่อเงิดบ่เจ้าค่ะเบิดบ้านเบิดเมี่ยงกะมีแต่ฉันเนี่ยแหละค่ะหลวงพ่อ
โย สาธุได้บุญ
ฉันเป็นคนมักกินมักท่านเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออ ไอ้ดอกไม่เจ้าคำวัดคำว่าไม่ใช่พ่วง
ใส่พ่วงแม่เฒ่าโอ้ใส่บาทแม่เฒ่าพ่วง
เอา ข้อยก็สิใช้บาทละเท่านี้
โอ้ยหน่อยเอ้ย
โอ้
ตกมาปีนี้กูคือเท่าแต่เนาะ
ย อันหลวงพ่อ
เออ
จะเฝ้าค่ะผัวที่ฉันวิดีโอข้อมากค่ะหลวงพ่อ
เอาไม่ใส่บาทเจ้าก็จังรับก็ได้ดอกเท่า
เอา ข่อยขึ้นฮอดผัวข่อยให้ข่อยรับจักบาทนี่
เอา
เอารับก็รับขัน
เออเอาเว้าซะก่อนที่ยืนทาจะเข้า
ฮัลโหล ป้าติโท เบิดมือเบิดเว้นมึงไปอยู่ใส่แลนล่องคล่องล่องคล่องโซโลเฮียนั่นโซโลเฮียนี่หนีจากกูทำไมหนีเดี๋ยวนี้ ป้าติโท กลับขึ้นมาทำไมกลับมา
เอาเถอะพวง อันเจ้าด่าผู้ใด
ข่อยด่าผัวข่อยมันสิไปตักน้ำ
โอ้
ด่าผัวแล้ว
มึงอุ้มหยังบาดนี้อุ้มหยังว่างไว้มึงสิว่างหรือบ่ว่างบาดนี้ อุ้มขึ้น
ถ้าพวง
อุ้มขึ้นมาหน่อยอุ้มขึ้นมาหน่อยอุ้มขึ้นมาหน่อย
อันผัวเจ้าอุ้มหยัง
ผัวข่อยมันอุ้มไก่
โอ้
ไก่หามือเอ้ย
ชกกับปกโสมัมน้ำบ่อาบสามมือสี่มือแล้วชุดเหลืองมาสั่นดำปื้อปื้ออยู่บักปอบถอดออก กูสิซักให้
ถ้าพวง
ถอด
อันเจ้าคุยกับไผ
ข่อยเว้ากับผัวข่อยมันนุ่งชุดเหลืองตั้งมือว่านนี้
โอ้
ใจขึ้นหน่อยใจขึ้น
อันว่างชะเถาใส่บาทใส่บาท
ซ้ำนี่แหละกูกลับขึ้นไปกูสิไปซักให้กูสิใส่บาตร
แม่ออกพ่วงเอ้ย
อัน
มืออื่นบอกผัวเจ้าใจสีสิวสีแหล่ไปสั้นเด้อ
อันเท่าแม่นเจ้าวิดีโอข้อน้ำผัวคือวิดีโอข้อน้ำหลวงพ่อ
เบ้านับผัว
โอ้ตีคะ
ก็ยังว่าผัวโทรมา หลวงพ่อเปิดบาตรแน่ค่ะหน่อย
เอาใจบาทตัวบัด
เอาใส่ใส่ไม่ออกใส่โอ้ย
ไม่ ใส่บาทคือบ่เอากล้องเข่ามา
เสียวกล้องเขาเจ้าไหนข่อยกินข้าวเจ้า
เอาเว้าอยู่นี่โยกหอดหมอเขาเจ้าบุตรใช้บาท
ข่อยเป็นเบาหวานเฮี้ยนข่อยกินข้าวเจ้าเบิด
อันข้าวเจ้าหยังคือบ่ตักใส่ถุงพลาสติก
ข่อยตื่นสวยเมื่อเช้าเนี่ย
ว่ายมันกระปนกับข้าวเหนียวหลวงพ่อตัวเนาะ
อุ้ยบ่ปนกันดอก
เอาใส่ไม่ออกใส่
เท่านี้
เอานะคะ
เจ้ามีถ้วยมีบวงมีซ้อนบ่
โอ้ยข่อยบ่มีน้ำเจ้าดอก
เฮ็ดจังไหนล่ะเด้อค่ะหลวงพ่อ
ข่อยใส่ข้าวเหนียว
เอาโอ้ยเนาะ
เด้อค่ะหลวงพ่อ
แสบบ่นอหน่อยเอ้ย
ผู้ขาหังบ่ได้ล้างมือค่ะหลวงพ่อ
โอ้ย
สาธุ
เอา
เอา
ตายหน่อยตาย
มาต้องติดมือเฮียน
โอ้ย
โอ้ย
มาติดคักติดแน่เสีย
โอ้ยเนาะก็บ่หัด
เอาค่ะหลวงพ่อสาธุเด้อค่ะ
โอ้ยคือ แม่มึงเอ้ย
อันหลวงพ่อ
หน่อย ไม่หยังอีกแม่ออก
อันข้าวเย็นได้อค่ะหน่อยมาติดมือค่ะ
โอ้ยเย็นอีหลีเย็นจ้อยจ้อยแม่ออกเอ้ย
อันหลวงพ่อ
เออ
อันมามีตะเข่าได้อค่ะหน่อย
ได้หยังมาอีก
ได้พัดเสร็จมาน้ำค่ะหลวงพ่อ
แม่มึงบาดเนี่ยไม่แนวตักบ่ล่ะแม่ออก
อันมือนี่แหละค่ะหลวงพ่อ คนเฮากับว่าตายย้อนมือนี่แหละค่ะ
โอ้ย
อ่ะโอ้ย
หลวงพ่อ
เอา
โอ้ย อัน ซีดเฮ็ดหยังซีดเฮ็ดหยัง
มันหอน
โอ้
ข่อยผัดมาใหม่ๆเลยเนี่ย
น้อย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 เอ้ย เอาเสียนออกจากหูหลวงพ่อเนี่ย แม่มึงเสียนเขาหู
อันหลวงพ่อ
เออ
อันให้ฉันหยาดน้ำเนี่ยนะค่ะ
เอออย่าลงดินลงดอนในผู้ตายพ้นได้รับตัวไม่ออกพวงดีเราเจ้าเฮ็ดดีอยู่ดอก เอามันคือหมาคาบขี่จะนอกบาดนี้เนาะ
เมื่อฉันมันค่ะหลวงพ่อมันเปิดบ่ออกค่ะหน่อย
เอาอย่าลงขี้ดินเด้
จ้า
อได้บุญได้กุศลจ้าธุ
อิมินาบุญญากามินาอิมินาอุทิเสนากะคิปัง
ว้าย
ถ้าพวง เจ้าคือบ่หยาดน้ำลงดิน
เอาสิหยาดลงดินจังไหนพี่น้องก็จะกินได้สิมันแหง
โอ้
แม่มึง
แม่นความเจ้านั่นล่ะ
หลวงพ่อจะฝ่าไปแล้วค่ะหน่อย มึงสิค้นให้มันเข้ากันจ้ะ
โอ้ย หามึงเอ้ย
ไปกินได้บ่เนาะ
อันหลวงพ่อที่มึงค่ะหน่อย
โอ้ยจะมาให้กู โอ้ยไม่ออกพวกเอาไปเอาทีมเอาทีม
โอ๊ย
หลวงพ่อ ก็ไหนจะมารับบาตรน้ำขนอย
มึงซักผ้าเลี้ยงให้กูเด้อมืออื่นมึง
สาธุกับหลวงพ่อ
โอ้ยเสียนหอยยางยางอยู่หน่อยยิ้มกันเลยกูเนี่ย
โอ้ยนิมนต์กัน
โอ้
โอ้ยอยู่ในบาทมาคือเข่าหมาแต่หลวงพ่อ อันนิมนต์ค่ะอย่าไปหัวซาแล้วเด้อเท่าพ่วงแล้วเราเริ่มกินยา
บ่หัวซาดอก
ยาเล่าเบิดผู้ขาเริ่มผ้าเล่าไปเอา
โอ้ยนอคน
เอ้าผู้ขา
ตายตาย
บ่มีหยังหลายดอกหลวงพ่อ
ไม่ยังอีก
อันมีแต่เข่าโคบนี่ละค่ะ
สาธุได้บุญ
อันชิมเบิ่งก็ได้ค่ะว่ามันหวานบ่
เอา
อ้าวเท่านี้จะจังไหนจะกินก้อนพา
อันหวานอยู่ค่ะหลวงพ่อมักบ่หลวงพ่อชิมเบิ่งเด้อค่ะ
โอ้ย
อันหลวงพ่อมักหวานอยู่บ่ค่ะ
หวานอยู่ไข่แน่อยู่แต่ละ
ขั้นหวานนั่งสีใจเด้อค่ะอันนี้
เอา
อันนี้จักหวานบ่หวานจักมีน้ำตาลบ่มีนั่งซิมเบิ่งอีกก่อนนะคะ
เอาก็คือบ่ใจโลด
เอา
อันจางอยู่หลวงพ่ออันซิมเบิ่งมักบ่คะ
อันชะมอน
แซ่บอยู่ตัวละล้านได้ล่ะ
แซ่บอยู่บ่หลวงพ่ออันนั่งสีใจให้เด้อ
อ๋อ มาเฮ็ดคือป้อนข้าวหลานแท้เนาะ
อันหลวงพ่อกล้วยนี่อันมักบ่คะ
โอ้ยโอ้ยมันบ่กินเบิดเปียกปานนั้น
อันท่านโดนเนาะค่ะ
ใจโลดไม่ออก
สาธุ
อันหลวงพ่ออย่าฟ้าวไปเด้อนางบ่ทันแล้ว อันหลวงพ่อ
อะไรเอา
เอ็ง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 
เอา
หยังบาด
เอ็ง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 
เอา
เอ๊ะ
อันชะมอนเจ้าเป็นอีหยัง
ข่อยคิดฮอดลูกสาวข่อย
เอาเฮ็ดจัง
ลูกสาวข่อยตายนั่นเด้มาเข้าฝันข่อยตัวเฒ่าซูมือซูมือ
แม่นอีไดก่อ
อีจุบแจงนั่นเด้
โอ้
อีจุบแจงมันตาย
เออ
มันมาเข้าฝันข่อยหลวงพ่อเอ้ยว่าอยากได้ร่องเท่าว่าจันสันเลยสิสังกะท่านไปให้นาง
ใจสังฆทานไปให้ตัวผู้ตายจังสีได้
โอ้เอาเฮ็ดซะเถา
อันสาธุเด้อจูบแจงเอ้ยอยู่แหงหนใดก็มาเอาเด้อแม่สิถวายสังฆทานไปให้เด้อลูกเด้อ
ตัวไม่ออก เอา
เอาหลวงพ่อเอาใจหลุดเนาะค่ะอันว่าอยากได้เกือบส่วนสูงว่าจะหลวงพ่อ
โอ้ยโอ้ยไม่ออกเอาไปหมองอื่น
เกิบมันบ่แม่นแนวใส่บาท
อันว่าแม่นแนวใจบาทก็สิแม่นแนวใจตีนเท่านั้นตัวเอาหลวงพ่อใจให้แน่ค่ะญาติลูกสาวบ่ได้รับ
ว้าย ไม่ใจจังไดล่ะไม่ออก
เอาขอพระสงฆ์จงรับ
โอ้ย
ซึ่งเกิบส้นสูง
มันแม่นบ่เนาะ
อาสิถือไว้ให้เด้อหลวงพ่อ เฮ้ยมันพอดีตีนค่ะแกว่าตีนหลวงพ่ออย่ามาเป็นเขือบเป็นเขือบแต่
โอ้ย โอ้ย
คุณมีหอดเหยียบหมากฝรั่ง
โอ้ย
เอาหลวงพ่ออีกกิ่งหนึ่งอันใจขึ้น
อาแมนบ่ล่ะทอมอน
ไม่ออกบ้านนี่คือเป็นจังสี่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาทอนขึ้นอุ้ยมาขึ้นอีจุบแจงลูกข่อยเทที่นี่
ตาย
เอาหลวงพ่อยางให้เบิ่งแน่บัดหาอีจุบแจงมันมาก
หลวงพ่อ
เออ
อันปีหน้าหลวงพ่อลงมีดแกนบ่
คือเราไปคืออีอิงฟ้าเราไป
โอ้ยได้รับเด้อลูกหลาเอ้ย
โอ้ ได้รับบัตรนี่ละ
หลวงพ่อเอ้ยเข้าฝันอีกมื้อนึงผัดว่าอยากได้สูตรนอน
อยากได้ชุดนอน
อาใจเห็นแน่หลวงพ่อ
ว้าย ห่วยมันบ่แม่นดอกแม่ออกเอ้ย
อัน
อันน้อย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 ใส่ให้หลวงพ่อนี่พ่อแล้วได้บุญเนี่ย
มา นั่น อันพี่เน้นอันใจให้จุบแจงลูกฉันเนี่ยค่ะ
เอาอดซะ
เอาถอดออกก็เลี้ยงเลี้ยงนั่นอย่าไปใจ เอาว่างซะก่อนพี่เน้นเอาถอดออก เอาสิถอดต้อยเอา
โอ้ยเท้า
เอาใจ โอ้ยจุบแจงเอ้ยแม่จังกระท่านไปให้ละเด้อลูกเอาใจขึ้นแล้วมันก็อีจุบแจงลูกกูจะเด้อจุบแจง ลูกเอ้ยแม่คิดหอดให้แม่หอมแก้มได้ล่ะ
เออเออ เออ
จุบแจงมาคือแต่ละเอ้ยเอามาคิดหอด
แม่ออกเอ้ย
มันบ่แม่นจุ๊บแจงนั่นนั่นเท่า
เอามาคือ
พี่เน้นเนี่ยนะ
โอ้ว่าฉันหลงสาวฉันคิดหอดลูกฉันหลายขอกราบขอค่อยโอ้ขอกราบขอโทษเด้อพี่เน้น
โอ้ยหามาเอ้ย
ไม่ออกบ้านหัวสร้างมาเฮ็ดไปทัวแต่เนาะ
จากสิบุญและสิบาป
อันจ้าทูหลวงพ่อให้จุบแจงได้รับไปหอดไปเถิงเด้
เออได้รับอยู่ดอกจุ๊บแจงแต่ว่าหลวงพ่อได้รับบาปกูเบิ่งอยู่นี่
อ
นับไป
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อค่ะ
มาขารับพร
เออ
อีฉันเป็นเมียฝรั่งนะคะได้ลูกเขยฝรั่งตั้ง3 คน 4 คน
โอ้มันจะไข่ก็มูอยู่เจ้า
เขาส่งเงินมาให้ใช้เดือนละ300,000 400,000 ว่าจะทำบุญกับหลวงพ่อจัก20,000สะดอกค่ะ
โอ้ ป้าโต้
โอ้ เฮ็ดบุญเงินสดพุติเทา
ได้เงินละเฮาหน่อย
โอ้ยไม่ทานเงินสดนะคะจะทานเงินโอนค่ะ
โอ้
ห่วย
หลวงพ่อคะ
อันใดแม่ออก
อีฉันไม่มีเงินสดนะคะมีแต่เงินโอนค่ะ
ห่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรคะ
หลวงพ่อมี QR code อ้าว
มาท่านไหมเถอะเนาะ
หลวงพ่อเลยมาทานใหม่จังเลยเดี๋ยวอีฉันสแกนนะคะ
สแกนกูบ่ให้พลาดก็แล้วกันละรอบเนี่ย
ว่าตายห่าหลวงพ่อ
อันใดอีก
ขอโทษนะคะ
ไม่หยัง
เบ็ดฉันเบิด
ห่วย
เอาโอ้ย
ไม่ทานเมื่อรุนนะคะ
กูบ่ได้ดอกเงินเมียฝรั่งนี่เว้ยเนาะ
บ่ได้ท่านซ้ำ อันม่อนหลวงพ่อผู้ขาใช้บาทเอา ปะทูคือมีองค์เดียวพระคือมาสองตัว
เอา
ผู้ขาที่จงไว้ให้แมวดอกขัน
ก็แม่นดอกปีนทองบ่ไม่ออก
อันนี้ม่อนนะเด้อหลวงพ่อ อันหลวงพ่อฉันผิดบ่ค่ะ
ฉันเพชรอยู่
ค่ะบ่ผิดหวังหรอกค่ะอีฉันมีแก้วอยู่ค่ะ
ห่วย
อันหลวงพ่อฉันหวานบ่ค่ะ
ฉันหวานอยู่มากโยขรดซองน่ะไม่ออก
น้ำตาลค่ะ
ห่วย
อันหลวงพ่อ ให้ผู้ขาอธิษฐานนะเด้อผู้ขามาเฮ็ดบุญสาธุเด้อหลวงพ่อคำนี้ให้ญาเต็มเด้อหลวงพ่อ
เอาสาธุ เอา
อันนี้ให้ญาเหลืองเด้อหลวงพ่อ อันคำนี้ให้ปูมี่เด้อหลวงพ่อ
ว้ายอันทาวิกี้
เฮ้อ
ป้าจิเอ้ยซื้อปะนั่นเจ้าคือบ่ปั่นเขาใจแบบทะเบียนบ้านมาโลด
ธรรมดาละถ้าจะเข้าเด้อหมู่เด้อพี่น้องเฮาหลาย จังรับพรนำกัน อันนี้ให้ปู่เสาเด้อหลวงพ่อ
เอาบ่ใส่
อันสาธุเด้อ บุญชาตินี้ชาติสิมากะชามเด้อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระแม่ธรณีก็มาเป็นสักขีพยานกับลูกหลาน
สาธุ
ท่านเมื่อนี้หลวงพ่อไก่เพิ่นได้เบิดชุอันชุอย่างคันแม่นหลวงพ่อได้แล้วได้กิน
ให้ถอดเกิบซะก่อนถอให้เอ้ยกูไหม
อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้ย่าเต็มย่าเหลิง ย่าเพิ่งย่าเสาเด้อปู่เด้อ ก็มารับเอานำกัน หามารับส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว ผู้ข้ากะสิใส่บาตรหยาดโคกได้บัดนี้หลวงพ่อ
ได้บุญหลายๆเด้อไม่ออกเด้อ
คันแม่นได้รับแล้ว อุทิศส่วนกุศล ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็กวาดมาใส่มือลูกมือหลาน
ไปหน่อยไป
อย่าได้ผิดอย่าได้พลาดเด้อหลวงพ่อ
บ่ได้กินบ่ได้ฉันเด้อ
ไปเฮา
ความ
มื้อเนี่ย
ไปจังหันบาดนี้
เจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี เอาบัดนี้ผู้ข้ากะสิใส่บาตรนำหลวงพ่อ ให้ผู้ข้าอยู่ดีมีแฮงเด้อหลวงพ่อเด้อ สาธุ เอา หลวงพ่อ เอา หลวงพ่อไปไสเสี่ยว เอา เอา หลวงพ่อ <laughs> มันก็แม่นกูอธิษฐานโดนโพดเพิ่นหลดบ่ถ่าเอา พี่น้องกูเลยสิบ่ได้กิน หลวงพ่อ หามึงไอ้ถ่าข่อยได้เป็นหยัง